เดี๋ยวผมจะเอารถไปส่งลูกค้านะครับเอาขึ้นรถเลย ไม่ได้นั่นแหละ นะครับก็เดี๋ยวไปส่งลูกค้านะไกลมากนะครับประมาณ100 กว่าโลนะ ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย นี่รอเลย ลูกค้างงแน่ผมมาส่งเองครับปกติผมไม่เคยส่งที่ไหนเลยฮะ นี่แต่ผมจะถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ นะ ฮะ เอาตรงนี้เลย นะมาลง
ส่งกลางทาง
มาเลยครับพี่ชาย เสี่ยบิ๊กขับมาให้เองเลย
โอ้ผมขับมาส่งเองเลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณนะครับ แต่ว่าตรงกระจกข้างหน้าอาจจะมีแบบนี้บ้างนะเป็น ไอเล็กๆน้อยๆใช่เพราะว่าเพิ่งล้างเสร็จนะโอเค เรียบร้อย ถูกใจป่ะแม่
ถูกใจหลาย
มาถ่ายรูปกันก่อนแม่
มา
ถ่ายรูปรับรถแล้วเนาะ
แม่นบ่
แมน
มา
เอาโบมา
เชิญเลยครับนี่ ถ่ายด้วยกันมา เอาโบมา เอาของมา
ของแถมมาของแถม
ของแถมอยู่ไหน
<laughs> เลี้ยงครับ
ของแถมใส่ขอเสือให้หลานตัวได้เสือมันงามรอๆนะนั่นน่ะนั่นน่ะคนรออยากได้
น่า
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มาแม่ถ่ายรูปก่อน
มาเอาของมาของมา อันนี้แม่เป็น มีหมูยอมีแหนมมีอะไรชุดใหญ่
เพื่อสุขภาพ
เอาตามแม่ตามสบายเลยเลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้เลยเนี่ยชุดนี้
ขอบคุณนะคะ
นะชุดเป็นพันเลยใหญ่มากนะเอายกให้แม่ด้วยเนาะเอาเสียมาถือให้ลูกค้าก่อนนะแล้วข้าว
โอ้
ออกรถไปต้องไปฉลองพร้อม
แม่น
มีข้าวนะข้าวแล้วก็น้ำเป็น1 แพ็ค
จ้ะ
นะเอาไปให้เฮงๆรวยๆกินอิ่มนะแล้วก็ยังไงมาบอกผมด้วยเอาลูกค้ามาขายมาหาผมด้วยนะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ได้ลูกได้
เอาโอเคเดี๋ยวขึ้นรถให้แม่หน่อยเอาเซลพีอยู่ไหน ไปเอาขึ้นหลังรถให้แม่หน่อยเร็ว หมดยัง นี่
เสื้อให้น้องคนนึงไม่ได้
ผมไม่มีเสื้อเลยแม่
อ้าว
เสื้อแจกยังไม่ได้ทำเดี๋ยวทำ
เหรอ
นี่เอาถุง เอาไว้ใช้เผื่อไปตลาด
ใส่เงิน ใส่เงินใส่ทองเนาะ
ใส่เงิน นะถ้าเกิดมันล้นก็เอาเงินมาให้ผม
เออได้ลูกได้
นะแล้วก็มี
แต่ถ้าไม่เต็มหนูต้องใส่ให้ยายนะ
ได้แล้วนี่ก็เป็นธูปคุณพ่อผม
<laughs> จ้ะ
เอาไว้ไหว้พระนะธูปเทียนนะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
และอันนี้มียัน
จ้ะ
นะเดี๋ยวแม่เนี่ยเอาไว้ใส่รถหน้ารถได้เลยเป็นน้ำหอมอันนี้เป็นยี่ห้อของผมเองนะนี่ดู
จ้ะจ้ะ จ้ะ
นี่เป็นยี่ห้อผมเอง
โอ้มียี่ห้อด้วย เออ
นี่ยี่ห้อผมเองยี่ห้อผมเองนะใครอยากได้ทักมาได้มีขายแต่อันนี้ไม่ขายนี่ให้แม่
จ้ะ จ้ะ
รวย
รวย รวยด้วยกันเนาะจ้ะ
โอเคนะแม่นะ เอาเสียมาถือให้แม่หน่อย
ขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆให้
ได้ครับแม่ขอบคุณมากที่เชื่อมั่นเชื่อใจนะพี่นะขอบคุณมากมากนะครับโอเคครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
จ้ะขอให้เจริญเจริญนะคะ จ้ะ
ติดขัดตรงไหนแจ้งมานะพี่นะถ้าเกิดเอาไปแล้วใช้งานตรงไหนไม่ดีเอามาบอก ขอบคุณครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับมอบไปแล้วครับ Fortuner นะครับ ฝากไว้ด้วยครับใครอยากจะซื้ออยากจะขายกระเทือนนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับบิ๊กสระแก้วรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ